สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ นะครับ วันนี้ก็นะครับว่าจะมานะครับ สละเวลาสักนิดนึงนะครับ สัก ไม่ถึง10 นาทีนะครับ วันนี้เราจะมา คุยกันนะครับ ไม่ได้มาว่า หรือ ไม่ได้มาว่าใครทั้งนั้นนะครับ แต่อันนี้เป็นความคิดนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์นะครับที่เจอผู้ป่วยมานะครับ นักต่อนักนะครับ ผู้ป่วยนะครับ มีอาการนะครับ หรือนะครับโรคต่างๆนะครับเหตุผลของเขาก็จะมี108ปัญหานะครับ ที่นะครับมักจะสร้างเงื่อนไขนะครับให้กับ ตัวของผู้ป่วยเองนั่นแหละนะครับมักจะขอแบบว่า ถามนะครับ บอกว่า จะถามคนโน้นถามคนนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะปรึกษาแฟนบ้างแม่บ้างพ่อบ้างเพื่อนบ้างนะครับหรือน้องสาวน้องชายนะครับหรือเครือญาตินะครับ การนะครับที่คุณจะถามนะครับ การที่คุณจะถามนะครับหรือปรึกษากันนะครับสำหรับคนเหล่านั้นนะครับที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนั้นนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ตอนคุณปวดทรมานนะครับ หรือว่าเจ็บนะครับคนเหล่านี้นะครับสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับลองคิดดูในสมองนะครับ เขาช่วยอะไรคุณได้บ้างคิดดูเอาเองนะครับไม่ต้องให้ผมบอกนะครับ วันนี้มาไลฟ์สดกลางธรรมชาตินะครับ แล้วก็นะครับถ้าอยากหายนะครับ ต้องเริ่มต้นที่ตัวของผู้ป่วยเองก่อนนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยนะครับมักจะถามนะครับแล้วก็มีข้ออ้างนะครับต่างๆนานานะครับมาดูกันนะครับว่าผู้ป่วย มีข้ออ้างนะครับ อะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับผู้ป่วยมักจะถามว่านะครับ สมุนไพรนะครับอะไรบ้างนะครับ คือ จะโทรมาถึงก็จะถามว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างนะครับ นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ปัจจัยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อ เพื่อนๆของนะครับคุณกำลัง ป่วยนะครับหรือต้องการสมุนไพรรักษา นะครับ เข้าสู่ประเด็นเลยนะครับ ผู้ป่วยนะครับที่ผมเจอนะครับ ก็มักจะถามว่าสมุนไพรอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะมาตอบเลยนะครับ คืออยากให้คลิปนี้นะครับอาจจะได้ทราบนะครับว่า ใครเจออะไรมาบ้าง แต่ผมเจออย่างนี้นะครับ ผมก็บอกว่าจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ ที่ผู้ป่วยนะครับ เล่ามาให้หมดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าสูตรสมุนไพรบางตำรับบางตำรานะครับ แต่ละขนานนะครับ มีสูตรลับนะครับที่ถ่ายทอดนะครับ มาจากบรรพบุรุษนะครับ รุ่นสู่รุ่นนะครับ แล้วก็อย่ามาคิดนะครับที่จะถอดตำรับนะครับ สมุนไพรเลยนะครับ มันไม่ดีนะครับ ถ้าคนที่เป็นหมอบ้านๆนะครับ หรือคนสมัยก่อนเขาจะไม่ทำกันนะครับ แต่สมัยนี้นะครับ ก็มีบ้างเนาะ มันไม่ดีนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ จะมาถอดสมุนไพร ถอดยากันนะครับ แล้วก็ บางท่านนะครับก็ถามว่าทำไมสมุนไพรราคาแพงจัง นี่ผมเจอมาเลยนะครับ แล้วก็จะมาตอบนะครับว่า คุณทราบหรือไม่นะครับ กว่าจะได้มาแต่ละชนิดนะครับ และสมุนไพรนั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แต่ละวันนะครับ เช้านะครับถ้าว่างนะครับ ก็จะออกจากบ้านเช้านะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่านะครับแต่ละวันที่ก้าวย่างออกจากบ้านนะครับ เข้าป่าไปหาสมุนไพรนะครับ มารักษาผู้ป่วยแต่ละท่านนั้นนะครับ คุณคิดนะครับว่า ผมต้องเจออะไรบ้างในป่านะครับ ลองคิดดูนะครับ ไม่ต้องบรรยายเลย เพราะว่า มันจะ กินเวลานะครับ แล้วก็ทำให้มันน่าเบื่อคนฟังก็รำคาญนะครับ แต่ให้คิดนะครับ ให้คิดเอาเองผมไม่ต้องบอกนะครับ เพราะว่าทุกคนมีนะครับสมองนะครับ ทำไมสมุนไพรกินยากอันนี้ ทุกคนก็ มันเป็นคำถามยอดฮิตอยู่แล้ว บางคน พูดง่ายว่าเรื่องมากนะครับ หรือว่านะครับถ้าอยากหายนะครับ แนะนำอย่างไรให้กินไปเถอะนะครับ เพราะว่า ยกตัวอย่างนะครับทำไมนะครับ อย่างอื่นที่เป็นสิ่งที่ทำร้ายร่างกายและสุขภาพนะครับ ยังไม่เคยบ่นเลยนะครับ ว่ากินยากนะครับ บางคนกินทุกคืนนะครับกับเกือบเช้านะครับ วงเล็บจุดๆๆนะครับ ไม่บอกนะครับว่าเป็นอะไรนะครับที่คนชอบ ไปกินนะครับ ในเวลากลางคืนนะครับ เที่ยงคืนก็ยังไม่กลับนะครับ ยังสนุกกันกินได้นะครับ ไม่บ่นแต่พอสมุนไพรทำไมกินยากนั่นดูนะครับว่าเรา ตัวเราเองหรือว่าตัวผู้ป่วยนั่นเองนะครับไม่ใช่ตัวผมนะครับ ที่สร้างปัญหาเงื่อนไขในการรักษานะครับของคุณเองนั่นแหละนะครับ คุณสร้างปัญหามาเองนะครับ แต่กับสมุนไพรนะครับบางขนานหรือว่าบางตำรับนะครับ บางตำรานะครับก็กินง่ายนะครับไม่ใช่ว่ากินยากนะครับเสมอไปนะครับแล้วแต่ขนานนะครับ นะครับ เรื่องของสมุนไพรนะครับรักษาโรคนะครับ สุภาษิตก็ เคยกล่าวไว้นะครับว่า หวานเป็นลมขมเป็นยานะครับ แล้วก็อีก ข้อหนึ่งนะครับ มักจะถามมาว่าทำไมมีแบบต้มกินน้ำนะครับที่บ้านไม่มีอุปกรณ์นะครับต้มไม่มีเวลาขี้เกียจนะครับบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปแต่ละคนนะครับ ตำรับสมุนไพรบ้านๆนะครับของเรานะครับ ผมก็ได้สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับ แนะนำกันมาแบบนี้แหละนะครับ และก็ แบบต้มนี่แหละดีที่สุดนะครับหายไวด้วยนะครับและได้รับตัวยาสมุนไพรแบบ เต็มๆนะครับ ไม่มีสเตียรอยด์จากธรรมชาติล้วนๆนะครับ แล้วก็ ส่วนนะครับ ข้ออ้างนะครับนั่นแหละถ้าอยากหายนะครับไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องอ้างนู่นนี่นั่นนะครับอยากหายอยากรักษาจริงๆนะครับก็ต้องอดทนนะครับ หาสิ่งที่ผู้ป่วยตั้งกำแพงไว้นะครับนั่นแหละ ว่ายุ่งยากแต่ที่จริงแล้วไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ลืมกินนะครับใครบ้างเคยลืมกินยานะครับกินไม่ต่อเนื่องนะครับบางเคสนะครับถึงขั้นไปกินของที่นะครับต้องห้ามนะครับ อย่าง แบบว่ากินไม่จริงจังนะครับไม่สนใจในการกิน นะครับแล้วก็ ตอบเลยนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แต่ละอาการแต่ละคนนั้นนะครับ ทรมานมากน้อยเพียงใดนะครับคนอื่นนะครับเจ็บปวดแทนผู้ป่วยไม่ได้นะครับย้ำนะครับไม่มีใครมาเจ็บป่วยแทนตัวของคุณเองได้เลยแม้แต่คนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวผู้ป่วยนะครับต้องกินให้ต่อเนื่องนะครับกินแบบจริงๆจังๆนะครับอย่าให้อาการปวดที่แสนทนทรมานนะครับนั้นหายไปจากตัวคุณหรือ นะครับ ถ้าคุณไม่รีบรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับไม่เพียงไม่หายนะครับหรือหายช้าแล้วนั่นนะครับมันอาจจะลุกลามนะครับถึงขั้นรุนแรงนะครับบางโรคถึงขั้นปล่อยไว้ไม่รีบรักษาอาจถึงแก่ชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่านะครับจำคำพูดจากปากผมไว้นะครับว่าอย่าปิดกั้นอย่าตั้งกำแพงนะครับอย่ามีข้ออ้างนะครับ อย่าให้คนอื่นมาตัดสินชีวิตของคุณนะครับ จำไว้นะครับ และก็ อย่างกนะครับก็คือว่าบางคนงกนะครับแพงไม่ซื้อไม่กินไม่รักษานะครับเงินทองนะครับผมจะบอกให้นะครับมันเป็นของนอกกายถ้าไม่ตายเดี๋ยวสุขภาพดีนะครับหายแล้วหายป่วยทำงานได้นะครับไม่ตายก็หาไม่ได้นะครับเพราะว่าบางเคสนะครับบางอาการนะครับต้องรักษาด้วยการทานสมุนไพรและก็ไม่สามารถทำงานหนักได้นะครับอันนี้ขอบอกนะครับก็เข้าใจอยู่นะครับมันจะกระทบ ต่อหน้าที่การงานนะครับก็ทนกันไปก่อนกินสมุนไพรหายแล้วเดี๋ยวค่อยทำงานต่อนะครับเงินทองก็เอาไว้รักษาตัวนะครับ อย่างงกนะครับแล้วก็สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะครับรีบตัดสินใจรักษานะครับผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับจาก หมอบ้านๆนะครับคนนี้ที่อยากให้คุณมีชีวิตกลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้งสู้ๆนะครับ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนะครับคนอื่นที่เขาหายนะครับเพราะว่าเขาตัดสินใจนะครับเขารีบรักษาเขาก็เลยหายก่อนนะครับบางคนคิดนานมาถึงตั้งคำถามเลยหายไหม หายได้ไงครับคุณยังไม่ซื้อ <laughs> ยังไม่ลองยังไม่กินเลยนะครับ แล้วก็ส่วนคนกินดีนะครับกินแล้วหายอย่าลืมบอกต่อนะครับให้คนที่คุณรักด้วยนะครับสนใจก็นะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ สองช่องทางก็คือโทรนะครับ 0847492667 นะครับหรือ ID Line 0847492667 นะครับก็วันนี้ก็ขอรบกวนเพียงแค่นี้นะครับวันนี้ก็มานั่งไลฟ์สดกันนะครับบรรยากาศกลางธรรมชาตินะครับในป่ากล้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็สุดท้ายนี้แล้วก็ขอรบกวนเวลาของท่านผู้ชมทุกท่านเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้และก็ อยากให้เป็นสะพานบุญนะครับให้คนอื่นได้รู้ถึงสมุนไพรและก็มีคุณค่าและก็เป็นสมุนไพรที่ดีนั้นนะครับก็ช่วยกันแชร์คนละ1แชร์หรือบอกต่อก็ได้นะครับส่วนคนที่ เคยสั่งสมุนไพรของเราไปทานแล้วหายก็ขอบคุณนะครับที่บอกต่อๆกันนะครับส่วนคนที่ยังไม่ตัดสินใจ หรือว่าพูดง่ายก็คืองกนะครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะผมไม่ห้ามก็คุณลองเสียเวลา ไปแต่เช้าไปหยิบบัตรคิวแล้วก็ไปนั่งรอวันนี้มาเจอหมอคนนี้ ก็ถามตอบอีกอาการหนึ่งพอสัก7วันหรือ14วันนัดก็ไปอีกก็เจอหมออีกคนอื่นอีกนะครับ คุณก็ลองดูนะครับว่าระหว่างรักษาฟรีกับกินสมุนไพรที่คุณบอกว่าแพงแพงแพงนะครับก็ลองดูนะครับว่า อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ ความสมดุลนะครับความแตกต่างนะครับ มันย่อมมีข้อดีและข้อเสียนะครับ ถ้าคุณไปรักษากับ รัฐนะครับคุณก็จะไม่เสียเงินนะครับแต่คุณจะเสียเวลานะครับและก็ไม่รู้จะรักษาตรงจุดหรือเปล่านะครับอันนี้เราไม่บังคับกันนะครับแต่ถ้าทานสมุนไพรหายแน่นะครับแต่ต้องใช้เวลาและก็ต้องกินแบบจริงจังนะครับก็ท้ายนี้แล้วนะครับก็ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ กี่ยานะครับจำได้ไหมนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับอย่าปิดกั้นอย่าตั้งกำแพงอย่ามีข้ออ้างและก็อย่าให้คนอื่นมาตัดสินชีวิตของคุณนะครับและก็อย่างงกนะครับ ถ้าคุณทิ้ง5อย่างนี้5อย่างนี้ได้นะครับคุณก็จะหายนะครับ เปิดใจนะครับที่พร้อมที่จะทานสมุนไพรของเรานะครับก็ คืนนี้ไปคิดแล้วก็ ตัดสินใจเลยนะครับก็ขอให้หายไวๆนะครับด้วยความเป็นห่วงและก็ความปรารถนาดีนะครับสวัสดีครับ